ได้
อ่ะ
อืมอันนี้เป็นงานแก้
อันนี้แก้อะไรบ้างครับ
ฟานเจ็ดสิบลูกซีบี
ฮะแถวซีบีเลย
อันนี้อันนี้ปอกนอกเจ็ดสิบแข้งก็เจ็ดเอ็ดนะ
ครับ ครับผม
อันนี้ก็ตีปอก ซี บี
หลักคือ
ซีบีไซส์ไหนอะ
ใช้ห้าสิบและหกสี่
หกสี่นะ โอเคห้าสิบเราเข้าอย่าง
เข้าเวียงค่อยนะเข้าเวียงเป็นไงมั้งระวังร่วงใช้สลักยืดหรือสลักอะไรไม่รู้
อันนี้ยืดถาวรมา
อ่ะครอบโตแบบนี้
อืม ก็ดีแล้วใช้ได้
ดีใช้ได้ใช่ไหม
นะไม่โยกไม่กิน
ไอ้ไอ้นี่ก็ต้อง
ก็ไม่ต้องทำ
ครับ
ลูกมีของแต่งของนั้นนะครับ
โลกเหรอ
มีในปอม
ไม่มีนะมี แอล เอช เค ที่ใช้เหนียวเหนียว
โอเคแล้วมันมีสลักสิบสามไหม
เดี๋ยวใช่
ฮะ
มีสลักสิบสามไหมโอเค
ไม่มีสิบห้าชุดใหญ่อะ
อ่า
พอจะแปลงบูทหัวท้ายเอา
อันนี้
อืม
ก็
บูทข้างลูกสิบห้าสิบสาม
จัดไปให้ประกอบ
อ่า
ได้เลยอะ
ได้ได้แล้วฝา
ฝ่านี้จีบเนี่ยวาล์วใหญ่
ฝ่านี่มันวาวพอไหม
หืม
ทำวาวโตมาแล้ว
อันนี้เอาวาสามสิบที่หกว่ะ
อันนี้ใหญ่กว่ามันวาล์วมันเอาแวนเนียวัดเลยนะผมไม่ได้วัดเลย
อันนี้ก็ อันนี้สามสิบที่หก
ถ้าไม่งั้นเราเอาไอ้นี่ได้ไหมเอาฝานี้ทำแล้วอันนี้สับกันไปเพราะว่า
อ่า เอาฝาเดิมทำนั่นแหละ
ได้ครับได้
อันนี้มันทำห้าเก้าเออ
อืม
อันนี้ทำ
ได้ไหมอ่า
ได้อ่าได้เอา
ห้าเก้า
ดีฝ่านะอ่า
ฝาเดิมครับฝาเดิมทำ
เอาฝาเดียวในทำอันนี้
อืม
แล้วฝานี้ไม่ต้องทำอันนี้ทำ
เฟือง ทำเฟืองเกียร์เนี่ย
ชักเหมือนกัน นะอันเดียวที่ทีละชุดที่เองเอาไว้ชุดนี้เสร็จก่อนสิเดี๋ยวมันก็งง
อันนี้อันเนี้ยอันเนี้ย ใช่ก็ก็คุยชุดนี้เนี่ยอันนี้เสร็จแล้ว
มีหกสี่
อันนี้รู้เรื่องอะไรยัง
ครับหก
อ่า
เออคุยชุด
สี่
อันนี้ชุดนี้
อันนี้ชุดนี้ทำอะไรอ่ะ
โตโยต้า
อันนี้มันใส่ลูกไอ้นี่มาตอกไม่ออกด้วยนะ
อยู่ตรงนู้นนะลูกค้าเอามาตอบไม่ออก
ล้างกล่องล้างเกลียวอะไรด้วยขอบโตเหมือนกันนะมั้งหรือว่าจะยังไงดี
พัฒนาเลย
เริ่มใส่ของแต่
อะไรทนนะนี่แหละแบบเนี้ยอันนี้
อันนี้ห้าเก้าชักห้าใช่ป่ะ
อ่า
เนี่ยเอาลองใส่ลูก
อันนี้มันใส่ลูก
ใส่ลูก
แต่แบบนี้
จะเอาลูกนี้ใส่ใช่ป่ะ
เฮ้ยถ้าลูกนี้ใส่ได้ไหมลูกลูกเป็นไงบ้าง
ออก
ก็สึกก็สึกหมดแล้วอ่ะ
แต่ปอก เออเอามาดีกว่ามาให้ดูเฉยๆแล้วพวกเฟืองเกียร์ต้องเปลี่ยนไหม
ฮะ
ไล่เฟืองเกียร์
เฟืองเกียร์ใช้เกียร์เดิมหมดเลย
เอาเกียร์เดิมดีกว่านะเอามาเพื่อเอามาให้ดูแต่งๆเราไม่ค่อยได้ทำเราส่วนมากเอาเดิมๆปวดหัวกับมัน
อันนี้ก็ห้าเก้านะ
เออแต่อันนี้วาล์วไม่ต้องทำ
ครับได้ฝาไม่ต้องทำฝา
สปริงนะสปริงสปริงวาล์วด้วยดีกว่า
จริงใช้โซนิก
โซนิกพอปะ
พอ
พอใช่ไหม
แข่งเกินด้วยครับ
เอางั้นโซนิกที่ร้านมีก็ไม่ต้องเอาไปดูต้องฉีดต้องอะไรไหมไม่ต้องแล้วใช่ไหม
เออ ไม่ต้องครับ
ไอ้นี่
อ่า
ไม่ต้อง
ฉีด
จบ
เลย
มาหกเจ็ดมั้ง
อันนี้ก็ล้างแข้งกับไอ้นี่ไอ้นี่ตีปอกได้เท่าไหร่เกียร์
นี่เหรอได้หกสี่
หกสามหกสามสี่
ได้หกสี่
อ่า
สี่ตัวปาน
อันนี้หกห้า
สี่โล
อ่า สี่
เดี๋ยวมันล็อก
อ่าโอเค อันนี้คนได้เมื่อไหร่มัดจำเท่าไหร่
ก็อาทิตย์หน้า
อุ้ย ไหวไม่ได้เอาเอาตัวนี้ก่อนได้ไหม
ไม่ทัน
เอาตัวนี้ก่อนได้ไหม
นี่ยิ่งไม่ทันเลยลูกใหญ่
อ๋อถ้าถ้าลูกเล็กนี่ก่อนได้
ใช่เพราะฝาต้องย้ายหมดเลยนะครับ
เออ
ย้ายนะไม่ได้เยื้องนะ
ถ้าชุดนี้ไม่ทันชุดนี้ก่อนได้ไหม
อันชุดลูกโต
เนี่ย
เออเพราะฝาไม่ต้องทำ
ห้าร้อย
ได้อันนี้อัน
ได้ไหม
ต่อกะฝาล้างไป
นี้เลยทำไม่ได้
อันนี้มันคุมหัวไปด้วยนี่หว่า เอาแล้วหนูไม่ได้ต่อนี่ไปด้วยเหรอ
ไอไอไอเออลืมต่อต่อมา
อันนี้ฝาไม่ต้องใช้นะแต่เอาเอาชิ้นนี้ก่อนก็ได้ถ้างั้นสองวันมาเอา
อ่า
เนี่ย
ชุดนี้นะ
อืมเขาเขาอยากเอาก้านอะไรอ่ะ
จัดครบชุดเลยนะแคมพวกอะไร
เอาเอาแคมนี้มาเลย
เขาอยากเอาก้านอะไรเนี่ยใช้ไม่ได้หรอก
อ่าก็ใช่
ก็กัน เดิมไง
การการเมื่อกี้ก็ได้
กันเดิมอะไร
เพราะมันมันใช่ลูก โซ ก็ใช้การอะไรเดียวแนะนำ
แล้วแต่
การโนวาเลย
และราคา
ฮะ
และราคา
พันกว่าบาทนี่ถ้าเปลี่ยนก้านแล้วสองพันกว่าบาท
ก็ใช่ดีแล้วว่าเปลี่ยนการได้ต้องการพวก
ก้านอะไรดี
ที่ทำทำอยู่ก้านอะไร
วี โอ
กันห้าหรือว่าวีโอ
ครับ
ราคาไม่แตกต่างเท่าไหร่เดี๋ยว
ครับ
ก็สลับข้อไปเลยจบลูกใหญ่ก็ใส่หนูสลักสิบห้าอยู่แล้ว
ฮะ
ใช่ จี ที โอ มันใส่สลับสิบห้า
อืมของหนูใส่สลักสิบห้าอยู่แล้วก็สลับข้อไปจบ ไม่ต้องกึ่งบู
ตอนนี้ไปใส่ห้าเก้า
ตอนนี้ก็ทำ ดี ดี โอเออ
เออ
อืมเนี้ยเอาไปทำใส่นี้
อ๋ออันนี้สลับเออง่ายดี
หนูต้องใส่สิบห้าอยู่แล้ว
ก็ชุดนี้ได้เลยก็เอานี้กลับ
ครับอ่าอันนี้
ใช่ไหม
เอออันนี้ใส่
ครับ
นี่กลับ
สิบสามอยู่แล้ว
อ่าอันเนี้ย
อันนี้ทิ้งไว้นี่
ใช่ครับ
อันนี้ก็ทำ
อ่า
จี ดี โอ
เออให้มันไวเอาชุดนี้ไปนี่ย้ายท่ออ่ะได้อันนี้มาทำอะไร
อ่า ครับ
อันนี้จัดแคมไปด้วย
ได้ครับ
ยางละตัว
ครับ
แล้วชุดคาร์ด
คัดเดิมเอาอยู่
อยู่ครับใช้แผ่นสปาร์คร้อยสามห้าใช้ได้
แปดสปาร์คร้อยสามห้าที่ร้านสปาร์คร้อยสามห้า
ครับเป็นแข็ง
ต้องมาจับไหม
ไม่ต้องครับ
ต้อง
ถ้าหลังคัดโตนิกได้ประมาณเท่าไหร่
แต่โซนิกไม่มีครับตอนนี้หมดหายากเลย
งั้นถามตะเก่งสองพันกว่า
หามาไว้สิบตะกรุด
อ่ะกลับนะก็เข้าใจนะก็คือเอาชุดนี้ไปใส่
อ่า
J ชุดนี้ของโทน
อืมก็อันเนี้ยทำ จี ดี โอ
อ่า
งานนี้ต้องครอบโตด้วยใช่ปะ
อันนี้ใส่แล้วไม่ดังนะเราว่ามันมัน
อันนี้ถ้าครอบก็นานหน่อย แต่จะยืดเลยเปลี่ยนก้านไว
เอาครอบไปได้ในฟ้าลองผมรอดีกว่า
ถ้าครอบก็รอนานหน่อย
อ่าไม่เป็นไรรอ
ครับ
ผมรอให้
ต้องหุ้มก่อน
รอมาเป็นอาทิตย์แล้ว
ต้องมาศูนย์เนี่ย
แล้วถ้าอันนี้แคมแคมคิดใช้ได้ไหม
ไม่รู้ต้องนาต้องลองใส่แล้ว
ไม่ได้
อันนี้มันเปิดเจ็ด
หมุนดูแล้วลองไล่ดู
จัดใหม่เลย เอาที่นี่เลย <laughs> เพราะตัวนี้ก็น่าจะเอาที่นี่ไปมากนานแล้วใช่ไหมหรือคนละตัว
ตัวนี้ตะแคงก็นาน
อ๋อ ขอเบอร์โทรพี่หนูมีไหมอะ
ศูนย์หกสาม
เดี๋ยวนะ
ดูเครื่องกลางเลย
เอาไปไป อันนี้ตีวัน
อีกสองวัน
พุธ
อืม
พุธเย็น
ครับ
นะมาชุดก่อน แล้วนู้นจันทร์อังคาร ประมาณ
หืม
ได้ไหม
ศูนย์หกสาม
เนี่ยเขาอย่างนั้นพวกนี้พวกอย่างละฝ่านะย้ายอ่ะ
ไม่
นี่ต้องมี
ไอ้
นะ
ต้องคอก่อนสองสามเก้า
ศูนย์สาม
อ่า ศูนย์หกสามเก้าสี่ห้าสองสามเก้า
อ่า
อาจจะถ่ายรูปไปช่างถ่ายอยากถ่ายตั้งนานงวดที่แล้วมาไหมฮะ
ให้เขาถ่ายมาเอา ให้เขาถ่าย
เอา เดี๋ยว
ไม่ได้มาเอาเอา
เดี๋ยวถ่ายให้เอาไหม
ฮะ
เดี๋ยวถ่ายให้
เดี๋ยวค่อยถ่าย
เอ้ยนี่แหม
อ่า
เอฟ ซี ก็อยู่เหมือนกัน
อ๋อ
เราก็ทำอยู่ในตลาดแต่ไม่ส่วนมากมันกลับมาเนี่ย
ตลาดไหนอ่ะ
แถวหน้าวัดตะโลกสมัยให้ตาชัยถามตาชัยหน้าวัดตลาดขี่มาเตอร์อ่ะทีนี้
แล้วตำรวจเข้าไหมเข้าเหมือนกัน
โอ้จะเหลือเลย
เราขอถ่าย
ท่อนี่ก็ยังเมื่อวานโดนเราโดนก่อนเข้าก็ไม่มีอะไรเซ็นเอกสารขอดูใบประกอบการอะไรเหมือนกัน
อ๋อ
ก็ตรวจดูท่อดังไหมอะไรไม่มีท่อดังมีรถแต่งไหมก็เห็นอย่างเงี้ยบอกก็ไม่ได้แต่งแล้วก็ทำเดิมๆสุดติดก็ว่าไปใครจะมาบอกแต่งเงี้ยเห็นอย่างนี้ก็รู้
เดิม
ธรรมดาอ่ารู้เรื่อง
ครับ
อ่ะเอายกลังกลับ
นะกลับได้
ปกติปิดมืดไหมถ้าพี่มามืดไง
มันก็ทุ่มสองทุ่มก็มาแล้ว
อ๋ออ่าได้ก็พี่ปิดร้านมืด
ครับ ครับก็ นี้นะครับ สองตัวเลยร้อยยี่สิบห้านะครับห้าเก้าชักห้าหนึ่งตัวแล้วก็หกสี่ชักห้าหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว ห้าเก้านัดเขาไว้นะครับสองวันสองวันเสร็จนะครับแต่ถ้าร่างกายฟิตเปรี้ยงอย่างเงี้ยนะครับแป๊บเดียวเสร็จครับ แต่บางทีนะครับเผื่อ <laughs> อ่าทำทำไปเผื่อแบบฝนตกด้วยปลอกสูบหมดบ้างอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ไปยืมปลอกสูบเขามาห้าปลอกนะครับ ก็เดี๋ยว ต้องหาไปใช้เขาแล้วครับเพราะปลอกผมเองหมดนะครับยืมเขามาก่อน นะครับเพราะว่าส่งงานห้าเก้าชักห้าห้าตัวนะครับพรุ่งนี้ แล้วก็หกชักห้านะครับนัดไว้อาทิตย์หนึ่งนะครับที่ช้านะครับเพราะว่า งานเก่าค้างลูกค้าไว้หลายตัวนะครับแล้วก็คิดไว้เลยว่าทำวันละตัววันละชุดวันละชุดเสื้อข้อฝาเสื้อข้อฝาวันละชุดนะครับ ก็น่าจะห้าวันนะครับน่าจะเสร็จก่อนสองวันเพราะว่า ฝาเนี่ยต้องเจาะเจาะใหม่ใส่บูทตรงไปเลยนะครับเวลาใช้งานอ่ะอ่าฝาถ้าเกิดว่าเนี่ยวาล์วนะครับถ้าเราใช้บูทเยื้องอ่ะ มันมันเตะเยื้องอะครับก็เตะตรงนะครับ การเตะนะครับของท้ายวาล์วนะครับระหว่างบูทเยื้องบูทตรงอ่ะ บูทตรงก็จะดีกว่าครับจะแรงกว่านิดนึงจะลื่นกว่านะครับถ้าเกิดยิ่งวาล์วใหญ่ยิ่งเยื้ององศาเยอะนะครับมันก็จะยิ่งเตะเตะเยื้องออกไปเยอะนะครับ มันก็ความแรงมันก็จะสู้หลอดตรงไม่ได้นะครับอันนี้เป็นความคิด แต่ว่าที่ผมทำมานะครับหลักการที่ผมดูมันว่าไหนมันลื่นกว่ากันนะครับ ก็อย่างข้อเหวี่ยงเนี่ย ยืดห้ามิลก้านสองจังหวะ มันก็ต้องหุ้มก่อนนะครับ พอหุ้มเสร็จปุ๊บถึงจะไปยืดไปหาศูนย์นะครับ แล้วยิ่งเป็นรถแบบว่ารถแข่งระยะสั้นนะครับ ก็ต้องไปถ่วงก่อนนะครับ ถ่วงตะกั่วนะครับ อย่างอันนี้ครับ ก็ มาทั้งอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าดูดนะครับ เกลียวเนี่ยข้างในเนี่ยไม่มีแล้ว มันไม่ออกนะครับ บางตัวมันแน่นนะครับ อันเนี้ยไม่ใช่แค่ตัวแรกนะครับ ลูกค้านะครับ เมื่อวานก็มีมาทวงครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่เรานะครับมีวิธีเอาออกนะครับ ให้จานไฟไม่ช้ำนะครับ แล้วใช้ได้เหมือนเดิมด้วยนะครับ แต่ว่าเวลาใส่ครั้งต่อไปก็จะออกยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเกลียวมันล้มไปแล้วนะครับ ก็อันนี้ถ้าใครถอดไม่ออกก็มาแบบนี้เลยก็ได้ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามีวิธีถอดให้นะครับ แล้วเดี๋ยวเกลียวเกาเราก็ทำให้ใหม่ หมดเลยนะครับ ใช้ไรกว่าเดิมแน่นอนครับ อันนี้ก็เป็น เครื่องนะครับ เวลาจะผ่า <laughs> ไล่เกียร์ไล่อะไรไล่ไม่ได้ครับ จานไฟเอาไม่ออกก็ ทางที่ดีก็ซื้อสำรองไว้ลูกหนึ่งเลย นะครับ ซื้อสำรองไว้เลย ก็ ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้ก็ รับอะไรครับ แล้วเดี๋ยวทำงานต่อนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ศึกษาไว้ก็ได้นะครับ เวลา รับอะไรนะครับ ก็ต้องดูให้ดีถี่ถ้วน แล้วก็ ดูระยะเวลาในการทำว่าเราทำไหวหรือเปล่า ทันหรือเปล่านะครับ บางทีรับปากส่งๆไปนะครับ แล้วก็ทำไม่ได้ก็เสียชื่อเรานะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ